แล้วสร้างมานานไหมพี่ฝายถึงพัง
ประมาณปีกว่า
ปีกว่าที่พังสาเหตุเพราะอะไรพี่ที่พัง ฝายที่ทำประตูน้ำเนี่ยสร้างมาปีไหนพี่จำได้ไหม
ปี50
แล้วสร้างมานานไหมพี่ฝายถึงพัง
ประมาณปีกว่า
ปีกว่าที่พังสาเหตุเพราะอะไรพี่ที่พัง
ผมไม่ได้อิงถึงใครนะมันเป็นอุบัติเหตุนะที่เราอยู่พื้นที่เรารู้ว่า
ก็คือหม้อแปลงถูกลัก
ใช่ครับถูกลัก
ประตูน้ำเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้มันก็เลยทำให้น้ำเซาะ
ทีนี้พังมาก็10 กว่าปีแล้ว
ใช่ครับ
วันนี้ชาวบ้านเดือดร้อนอยากให้หน่วยงานมาซ่อมไหม
อยากให้ครับอยากมากๆต่อ
อืม
ชลประทานส่งแบบถึง4 ครั้งเนื่องจากราคาน้ำมันมันเปลี่ยนทางชลประทานเขาก็เป็นพี่เลี้ยง
อืม
ครับทำแบบทำอะไรให้ตลอดทีนี้อยู่ที่อบต.เราเนี่ยไม่ทำอะไรจริงๆครับมันอึดอั้นตันใจแล้วเราถึงได้ไปร้องที่อบต.อำเภอ
อ๋อ ครับ
แล้วก็กลับมาที่อบต.แล้วก็ไปที่ชลประทาน
อืม
ชลประทานก็ได้เรียกผมก็ได้ชวนใครก็ได้เฉพาะโครงการเนี่ยที่หลังจากมีการประชุมผ่านคณะกรรมการจากจังหวัด
ก็เลย
สำนักพระราชวัง แล้วก็หมู่บ้านผู้นำเนี่ย ผ่านไปแล้วพร้อมแล้ว จังหวัดเร่งชลประทานออกแบบแล้วสำรวจแล้วประมาณการแล้ว
เขา ได้จัดส่ง วิศวกรนะคะเพื่อเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำมานะคะซึ่งก็แบบตัวนี้ก็ใช้เป็น แนวทางนะคะ ค่ะ
ในส่วนของแบบนี้มีการเซ็นรับรองมาโดยวิศวกรหรือยังฮะ
ซึ่งในส่วนของแบบนี้ก็คือยังไม่ได้ใช้อ้างอิงก็จะมีการลงนามมาแต่ว่ามันยังไม่สามารถใช้ดำเนินการได้จริงนะคะซึ่งเวลาดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างจริงเนี่ยจะต้องมีการคำนวณราคากลางใหม่ นะคะซึ่งตัวนี้ก็ต้องใช้วิศวกรในการจัดทำเหมือนกันค่ะ
แสดงว่า แสดง
ตามราคาน้ำมันดีเซลที่ปรับขึ้นลงนะคะ
ครับ
ประกอบกับรายละเอียดอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือส่งโครงการประมาณการมาประมาณ8ล้านกว่าบาทเนาะ ให้อบต.กองทุนนะคะใช้เป็นแนวทางนะคะในการประกอบการตัดสินใจนะคะของผู้ทำประมาณการราคาค่ะ
อันนี้คือแบบชน ส่งมาให้แล้วตรงนี้คืออะไรนะฮะ
ก็คือเมื่อประมาณวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลกองทุนได้รับหนังสือ ลงรับวันที่ 18 พฤศจิกายนนะคะก็จะมีหนังสือมาจากชลประทานจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะในการส่งรายการคำนวณแบบประมาณการนะคะ โครงการซ่อมแซมประตูระบายน้ำส่งมายังอบต.กองทุนเนาะก็คือมันจะเป็นราคาที่แก้ไข
ประตูปิดนะปิดเปิดน้ำเลยเนาะที่มันพังเนี่ย เห็นว่ามีงบประมาณในการซ่อมแซมลงมาอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็ขอสวัสดี ผมนายกชาญศักดิ์โฉมทรัพย์เย็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองทูล ไป สอบถามอีกครั้งหนึ่ง
ครับในส่วนของงบประมาณที่ชาวบ้านบอกว่ามีงบ ในการซ่อมแซมฝายประตูกั้นน้ำที่มันพังครับ ตอนนี้เห็นว่ามีงบลงมาเนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับข้อเท็จจริงตาม เอกสารของทางราชการ ก็เป็น รายละเอียดของประมาณการ ซึ่ง เจ้าหน้าที่กรมชลได้เป็นที่ปรึกษาแล้วก็มา ช่วยเหลือ มาสำรวจพื้นที่บริเวณฝาย หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 คลองกองทูลนะครับ
ครับ
ก็เป็นแค่ราคาประมาณการในการสำรวจ แต่ในกรณี